เพราะงั้น
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับสาวบาหยันคำผุนรอบมิตรนะคะพี่น้อง
ไม่ได้ คุณคนไม่ได้ที่เรื่องอย่าง ทำไมเขาถึงลาได้
มื้อนี้บอสใหญ่เพิ่นประชุมนะคะ
เนี่ย แล้วมาดูแล
บอสใหญ่เรียกประชุมประจำเดือน
ว่ามันเป็นอย่างที่ยากมากๆไอ้ก็เลยว่า
นะคะพี่น้องค่ะบรรยากาศรอบๆการประชุมนะคะแดนเซอร์
ลา ลาแบบไหน
สุผู้สุคนนะคะ
ลาแบบมีเหตุผลนิดนึงพี่ก็จะดูพรุ่งนี้ไม่ใช่ว่าไม่ให้ลาเลยแบบว่า
บอสดิมบอสโจแล้วก็หัวหน้าแดนนะคะพี่หนุ่ยพี่อาร์ต
ถ้าติดต่อกันอย่างนี้นานๆไปอย่างเงี้ยมันก็ไม่สมควรลาเนาะ
อย่างอะไรนะไอ้
มินตาไม่มา
อย่างมิ้นตาจังเสียถามว่าให้มาไหมพี่แก่มาว่าแต่ยอมรับเงื่อนไขก็คือทำงานฟรี2 วัน เงื่อนไขก็คืออย่าง
ประชุมเรื่องการขาดการลาพี่น้องลาเจ็บลาป่วยลาขาดลากิจ
รอบนั้นล่าไปก็ไม่ได้แจ้งว่าไอ้ ล่าไปพร้อมกับ ว่าเดี๋ยวไปทะเลบ่ล่าไปก็ไม่ได้บอกไอ้ ก็พอถึงเวลาจะไป
พออนุโลมได้อยู่แต่ว่า
กับเป้าไป
พอมารอบนี้ก็ไปเลย
เป็นไอ้ก็เลยว่า มันบ่ผ่านก็เลยว่าอยากให้มีกฎระเบียบบ่ว่าสิแม่นแค่เรื่องล่าแล้วก็ขาดดอกเรื่องคิว
บรรยากาศรอบๆนะคะการประชุม
ขาด ผู้หญิงบ่มีสิทธิ์ล่าศิลปินน่ะไม่มีสิทธิ์ลาด้วยซ้ำ
เรื่องลาเสิร์ฟอะไร ถ้าไม่จำเป็นคือไม่อยากให้ลาแต่ว่าถ้าป่วยแบบมากๆอย่างเงี้ยก็ให้ลาอยู่แต่ว่า คนเราถ้ามันบางขาดไปคนหนึ่งเงี้ยมันก็จะไม่สวยเงี้ยพี่ก็เลยอยากให้ได้ตังค์ พี่ไม่อยากหักตังค์สักบาทเลยนะอยากให้ทุกคนแบบทำงานแบบเต็มที่นะคะ
บางคนนี่เป็นผู้ยิ่งซื้อเนี่ยตาบวมน้อยๆเนี่ยกะล่าอันนี้ไม่รู้เป็นตาล่าผมอยากให้ได้เงินไหมคือไม่อยากให้ลา บัดนี้คันสมมติขึ้นแค่เครื่องเพลง ขึ้นแค่ช่วงหนึ่งช่วงสองแล้วเจ๊ผมจ่ายตังค์ยังไงคือค่าบอกว่าคือค่าแรงคุณ500อ่ะถ้าคุณขึ้นแค่ช่วงหนึ่ง ผมต้องจ่ายยังไงผมถามก่อน ผมต้องจ่ายค่าแรงแบบใด จ่ายเครื่องหนึ่งบอกหรือจ่ายเครื่องของเครื่อง
ครับพี่น้องค่ะประชุม
มันกับว่าอะไรอีก
เราคงกำลังแต่งหน้าพี่น้องแต่งหน้าให้แล้วอยู่
อยากให้ขึ้นเข้ามาเราอยากให้ขึ้นทุกคน
กำลังขีดคิ้วเขียนหน้าอยู่
ถ้าสมมติมันไม่เหนือบากว่าแรงเป็นไห้อีหลีนั่น เห็นไอ้หนึ่งพลังใจบอก
สาวบายันก็แต่งหน้าให้แล้วพี่น้อง
จนมาร้องเพลงบ่ออกจนมาเสียงบ่มีเห็นเพื่อนร้องเพลงแล้วก็ยังขึ้นไปรับน้ำมูขึ้นไปฟอดน้ำมู
นะคะ พี่น้องคะคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้กันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อันนี้คือศักดิ์ศรี ของ ความ
Subscribe เพื่อการแจ้งเตือนด้วยนะคะ
แต่กับไอ้พวกเราบางคนเนาะบางคน